สวัสดีครับทุกคน วันนี้ฝรั่งดูที่ครัวคนไทยทำอะไร
คนไทยทำหมูแคบหมูมา น่ากินไหม
โอ้ย
กากหมูไอ้ยังก็จะไอ้หมูเจียวไปจ้ะที่ว่าเอาใส่ก๋วยเตี๋ยวไปจ้ะแค่ก๋วยเตี๋ยวให้ฝรั่งกินจ้ะมื้อนี้
วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวกินนะ โอ้ยเมียนานๆมากิน good idea.
กากหมู กระเทียมเจียวจ้ะกากหมูกระเทียมเจียว
โอ้ good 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 good.
เรียบร้อยแล้วจ้ะน่ากินแล้วจ้ะ
มาทุกคนชิมเป็นยังไง
<laughs> ฝรั่งเอากี่บาท
ยังไม่ได้
ฝรั่งเอากี่บาท
โอ้10 บาท10 บาทหิว
10 บาทหิว10 บาทแล้วผักก็แพงแล้วผักก็10 บาทแล้ว
10 บาท
โอ้
ใส่ลูกชิ้นด้วยเยอะ
<laughs> 10 บาทจะเอาลูกชิ้นเยอะ
ๆเนี่ยฝรั่งหิว
ๆโอ้10 บาทเอาลูกชิ้นเยอะๆพอไหมแค่เนี้ย
พอพอพอให้ผักด้วยเยอะๆ
เอาผักเยอะ
Jawohl.
ๆเวลาอันแนวลวกก๋วยเตี๋ยวมันไม่สั่น <laughs> ใส่คนเอาใส่คนใส่คนให้เยอะนะเนี่ย10 บาทนะ
พอ good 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 good. สุกแล้วน้ำลายมาของฝรั่ง
เอาหมูสับไหม
Jawohl หมูสับด้วย
หมูสับด้วยฮะ
Jawohl หมูสับ Gut. หมูสับกับปักชอย
<laughs> ผักชอยยังไม่สุกเลยแม่หมู
เสร็จแล้วหมูของฝรั่ง Jawohl.
หมูเขาฝรั่งตลอดแหละ
Jetzt ผัก
เอาลูกชิ้นด้วยเหรอ
ลูกชิ้นด้วย
ได้
ห้ามลืม Jawohl คนไทย
10 บาทเอาลูกชิ้นเยอะ
โอ้หนึ่งสองสาม Jawohl ลูกชิ้นเยอะด้วยหิวหิวน้ำลายมา
ผักช่อย
โอ้ปักช่วย jawohl คนไทย
เอาถั่วงอกด้วยไหม
Jawohl ลงนอกด้วย
ถั่วงอกด้วย เอาเยอะๆนะ
เอาโรมิต
เอารวมมิตรนะ
ยังไงนี่เมีย
ปลาเส้น
โอ้ปลาเส้น
ปลาเส้น
ปลาเส้น jawohl ใส่กันหมดด้วย
ใส่ปลาเส้นด้วยเนี่ยเอา ให้ฝรั่งกินพุงแตกเลย
โอ้ ไม่กินนานๆหิว
อย่าทำเองไอ้เนี่ย กากหมูกระเทียมเนี่ยโอ้เยอะ
นี่ อยากกินไหมทุกคน เสร็จแล้วก๋วยเตี๋ยวคนฝรั่ง
เพื่อนเรียกเพื่อน เสีย10 บาทได้เยอะแยะเลยนะ
ถูกต้องนะครับ
เฮ้ย
10 บาทใส่เยอะๆ
10 บาทใส่เยอะมาก ที่จริงเขาไม่ให้เยอะขนาดนี้หรอก
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปกิน เราปรุงก๋วยเตี๋ยวใส่พริกเพิ่น
ใส่พริกก่อน
พริกก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ใส่เยอะนะเดี๋ยวเผ็ดกินไม่ได้
กูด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 
คุณเพื่อนกูดกูดกูดว่าสันว่า พอละชิมก่อนไหมค่อยใส่ เอาน้ำส้มไหม
นี่น้ำส้มไม่เอา
เอาก็กินอันนี้แหละ ชิมน้ำก่อนค่อยใส่น้ำปรุงน้ำปลา
ชิมก่อนทุกคน เอา
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บพอแล้วอะ
พอแล้ว
ไปกินได้
ทุกคน เสร็จแล้วก๋วยเตี๋ยว
หิวหลายหิวแห้งอ่ะฝรั่ง
หิวหลาย
หิวหลายก็กินเยอะหลาย
เย่เย่กูดกูดกูดโอ้ดีดี
กินหมดไหม
Ja, ja, กินเบิด กินก่อนลูกชิ้นก่อน
เพื่อนให้ก๋วยเตี๋ยวฝรั่งกินจ้ะ เดี๋ยวฝรั่งกินก่อนแหวนยังไม่หิวจ้ะ ฝรั่งมันหิวฝรั่งกินก่อน แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บหลายแซ่บหลายบอกสิ
แซ่บหลายแซ่บหลายอ่ะโอ้ยคนไทย
แซ่บหลายแซ่บหลายกระดอกกระเดีย
อืม
แซ่บละสิ
แซ่บแซ่บ
มีแต่อื้ออื้อแซ่บละสิ สิดา นี่แหละไม่ได้กินนานก๋วยเตี๋ยว
อย่าถูกต้องนะครับ ไม่กินน้ำ
ไม่กินนานพอได้กินวันนี้ก็แซ่บเลยอะ
ว้า
โอ้เสียงดังขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
สิดา
อย่าแบบนี้คนไทย อืม ใส่เป๊ปไหนอ่าฮะ
มันแซ่บแบบไหนวะสนะ
อ่า อันนี้ดีๆมากๆทุกคน
กินหมดไหมถ้วยนั้นถามหน่อย
อืม
<laughs> อยากจะมาอิ่ม ขอหลายๆ
อยากขออะไรอันกินเผ็ดเหรอ
ขอหลายๆกินเบิดไหมล่ะ
อย่า
เออ ขอหลายๆแล้วกินไม่เบิดนะจะโดนตี
อ่า
แซ่บขนาดนี้
แซ่บขนาดนี้
ไม่ได้กินนานนะก๋วยเตี๋ยว เอาไปทำ
นี่เป็นไรเก็บหมูอ่ะ No.
ก็แคบหมูนั่นแหละ เจียวใส่กับกระเทียมด้วยกัน น่ากินใช่ปะล่ะกรอบๆทำเยอะเลยแหละ
Yeah.
ทำเก็บไว้เยอะเลยเผื่ออยากกินก็กินได้อีก
โอ้กินอันนี้ก่อนดู คนไทย
ไม่ ไอ้นั่นน่ะ
อ่ะโซ่
กากหมูกับกระเทียมเจียวอ่ะ ทำเยอะๆเลยทำเก็บไว้
เอาใจมาดูสตาร์ทที่ไหนกิน
ทำไม มันแซ่บหรือไง
แซ่บแซ่บ
แซ่บขนาดนั้นเลยเหรอ แซ่บก็กิน
กินลูกชิ้นก่อนลูกชิ้น
ไม่อิ่มก็ มีอีกนะถ้าไม่อิ่ม
ทุกคนคนไทยยังไม่หิวกินทีหลัง
แต่ยังไม่อยาก
แต่ฝรั่งอยาก
<laughs> แต่ฝรั่งอยากตลอด ฝรั่งอยากอีมา
<laughs> เห็นอะไรหอมหอมฝรั่งอยากไอ้มา
เห็นอะไรหอมๆนี่ฝรั่งไม่ไหวไม่ไหวนะ แม่นบ่
แมน
เออ หิวตลอดหิวตลอด ไม่ไหวแล้ว
ปักช่วยปักช่วยปักช่วย
เก็บของก่อน เก็บหมูสับเก็บทุกอย่างใส่ตู้เย็น ฝรั่งอยากกินก็บอก ทำกินอีกได้ มีเยอะ
แต่กินเองรอบยะ
ๆได้
Gut คนไทย
มีเยอะๆมีเยอะๆ
อืม
เห็ดหลายๆจ้ะ เดี๋ยวฝรั่งกินได้มันแรงอีกจ้ะ
มีเยอะๆนะ
ทำไว้หลายๆแต่ฝรั่งอยากกินตอนเย็น
โอ้ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นทุกคน
เวลาเรากินนานๆกินหนึ่งครั้งก็แซ่บเนาะ
อือหือ
เห็นปะ
โอ้ทุกคนเวลาเป็นหนาวฝรั่งกินตลอด
เวลาหนาวเนาะ
เดี๋ยวนี้ตัดร้อน ตัดฝรั่งรอรอรอ
คนไทยไม่ทำอ่ะ <laughs> ต้องรอหนาวก่อนใช่ไหม แต่วันนี้ทำให้กินแล้วเอาอะไรอีก
ครับคุณครับคนไทย
<laughs> กินให้หมดแล้วกัน โอ้สิดาเก่งขนาดนี้
อู้
กินเบิดแล้ว
เปิดแล้วพุงแตก
ลุงแตกนะ แซ่บขนาดนี้ฮะแซ่บขนาดไหนฮะ
แซ่บ Aber wie แซ่บแซ่บอู้ กินหมูสับก่อน
กินหมูสับก่อน <laughs> ตัดผมให้ฝรั่งจ้ะ ตัดผมให้เหมือนนี่แหละ ตัดเสร็จอาบน้ำกินก๋วยเตี๋ยวเลย
อยู่ข้างล่างหมูสับ
หมูสับอยู่ข้างล่างนะ <laughs> รอเลยวันนี้โอ้รอกันนะนี่
อิ่มแล้ว โอเคทุกคน ฝรั่งกินเป็ดหนึ่งจาน ตัดผมด้วยวันนี้
<laughs> ตัดผมด้วยวันนี้
อย่า
ตัดเคราด้วย
ตัดเก่าด้วย
รีบกินไปไหนไปเล่นเกมมาเส
เล่นเกมหนึ่งรอบ
<laughs>
ฝรั่งพูดสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย.